มาถึงหนังสือเล่มสุดท้ายค่ะ เป็นหนังสือธรรมะนะคะ คมธรรมค่ะ เล่มนี้เขียนโดยพระไพศาลวิสาโลนะคะ หนังสือที่บอกว่าชีวิตท่านจะพบเจอความสุขในทุกๆวันที่อ่านหนังสือเล่มนี้ค่ะ คมธรรมะหนังสือที่มีเนื้อหาโดยรวมจากการคัดสรรตัดตอนมาจากข้อเขียนและคำบรรยายของพระไพศาลวิสาโล ในที่ต่างๆ ซึ่งปรากฏใน Facebook ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช พี เอส วิสาโล โดยรวบรวมและจัดหมวดหมู่ให้อ่านได้ง่ายขึ้น ข้อคิดเห็นในหนังสือเล่มนี้ส่วนใหญ่เกิดจากกระบวนการทั้งสี่ประการ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะถูกต้องแท้จริง เพราะผู้เขียนเองนั้นก็เป็นปุถุชนที่มีขอบเขตจำกัดทั้งในการรับรู้ ใคร่ครวญ รวมทั้งสติปัญญา แต่เชื่อว่าหากผู้อ่านรู้จักพิจารณาไตร่ตรอง ก็น่าจะเป็นประโยชน์อย่างมาก เพราะธรรมะมีอยู่ทุกหนทุกแห่ง มีอยู่รอบตัวเรา หากรู้จักใคร่ครวญ เราก็จะเห็นทางธรรมและคติเตือนใจได้เป็นอย่างดี เวลาเราเดินไปเตะก้อนหิน หรือโดนหนามแทง อย่าไปโทษก้อนหินหรือหนามแต่อย่างเดียว ในทำนองเดียวกัน ใจที่ไปยึดอยากได้ทุกอย่างให้เป็นไปตามใจ ถ้ามันไม่เป็นไปตามใจเรา เราก็จะเป็นทุกข์ สิ่งที่จะทำให้ทุกอย่างปราศจากความทุกข์ได้ก็คือธรรมะ คนเราจะประสบความสำเร็จสูงสุดเพียงใดก็ตาม แต่ในที่สุดแล้วก็ต้องกลับสู่สามัญเฉกเช่นนั้นเสมอ คมธรรมะเล่มนี้จะทำให้เราเข้าใจชีวิต เข้าใจหลักธรรม และรู้จักเรียนรู้ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองมากที่สุดค่ะ